เรื่องหลอน สามดี นำเสนอตอน คุณไสยแค้นสั่งตาย หม่องเป็นคนที่ชอบดื่มเหล้าอยู่เป็นประจำ เขามักจะแอบเข้ามาในบริเวณสวนของตาเล็ก แล้วจับปลาในบ่อที่แกเลี้ยงไว้ เอามาทำเป็นกับแกล้ม และพอเมาได้ที่เมื่อไหร่ เขาก็จะนอนหลับเอาตรงนั้นเลย โดยที่ไม่สนใจว่าที่นี่ไม่ใช่บ้านของตัวเอง ซึ่งขณะที่เขากำลังนอนหลับด้วยความเมาอยู่นั้น ตาเล็ก แกก็บังเอิญสังเกตเห็นหม่องจากตรงระเบียงพอดี แกจึงรีบลงมา แล้วเดินตรงปรี่เข้าไปหาหม่องที่กำลังเมาหลับด้วยความโกรธจัด แล้วตาเล็กแกก็ใช้ก้อนหินที่คว้าติดมือมาได้จากแถวๆนั้นปาอัดใส่หม่องอย่างเต็มแรงหน้าของหม่องถึงกับสะบัดไปตามแรงกระแทกของก้อนหิน และมีแผลแตก เลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมาก ด้วยความโมโห ตาเล็กแกก็ชี้หน้าด่าหม่องอย่างรุนแรง เพราะเคยบอกหม่องไปหลายครั้งแล้ว ว่าอย่าเข้ามาในที่ของแกอีก พอเห็นหม่องเดินหนี ตาเล็ก แกก็ตะโกนด่าสาปแช่งไล่ตามหลังสร้างความโกรธแค้นให้หม่องเป็นอย่างมาก ซึ่งแกขู่ว่าครั้งหน้า ถ้าหากหม่องยังขืนแอบเข้ามาอีก แกก็จะเอาให้ตาย ตกดึกคืนนั้น ขณะที่แดงลูกชายของตาเล็กกำลังนอนหลับอยู่นั่นเอง เขาก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะว่าได้ยินเสียงเหมือนกับมีอะไรหล่นกระแทกพื้นอย่างแรง ดังมาจากห้องของพ่อ พอแดงเปิดประตูเข้าไป เขาก็เห็นตาเล็กนอนหมดสติอยู่ตรงหน้า และมีกองเลือดจำนวนหนึ่งที่ไหลออกจากปากของแกนองอยู่ที่พื้น แดงจึงได้รีบพยุงตาเล็กขึ้นไปนอนบนเตียง แล้วก็พยายามเขย่าตัว ส่งเสียงเรียกแกให้ได้สติ ซึ่งตาเล็กแกพอที่จะมีสติรับรู้ และสามารถพูดคุยตอบโต้กับแดงได้อยู่บ้างนั้น แกก็บอกว่าแกเจ็บที่หัวกับท้อง แล้วมันก็รู้สึกร้อนอยู่ข้างใน เหมือนอย่างกับโดนไฟเผา อาการของตาเล็กเริ่มทรุดลงอย่างรวดเร็ว เล็บมือก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีคล้ำ และยิ่งกว่านั้น ที่ตามรูทวารต่างๆของแก มันก็มีเลือดไหลออกมาอย่างน่าตกใจ แดงถึงกับตกตะลึงทำอะไรไม่ถูก นั่นก็เพราะว่าตัวเขาเองนั้น ตั้งแต่เกิดมา ก็ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนในชีวิต ซึ่งตาเล็กแกก็นอนดิ้นทุรนทุรายโดยความทรมานอยู่ได้สักพัก ก่อนที่ลมหายใจเฮือกสุดท้ายของแกนั้น มันจะหมดไปในที่สุด การเสียชีวิตอย่างกระทันหันของตาเล็ก ก็สร้างความเคลือบแคลงสงสัยให้แดงเป็นอย่างมาก โดยหลังจากที่พิธีฌาปนกิจร่างเสร็จสิ้นลง ตาลุงสัปเหร่อ ผู้ที่เป็นคนคอยดูแลจัดการการเผาร่างของตาเล็ก ก็ได้นำของบางอย่างมาให้แดงได้ดู ซึ่งมันก็คือตะปูที่มีสนิมเขลอะหลายตัว ลักษณะคล้ายกับตะปูที่เอาไว้สำหรับตอกฝาโลง โดยแกบอกว่าหลังจากที่เผาเสร็จ ก็เจอของพวกนี้ ปะปนอยู่กับเถ้ากระดูกของตาเล็ก ซึ่งแกก็มั่นใจว่าตะปูพวกนี้ ไม่ใช่ตะปูที่มาจากโลงศพของตาเล็กอย่างแน่นอน นั่นก็เพราะว่ามันมีขนาดที่ใหญ่กว่ากันค่อนข้างมาก ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังพูดคุยกันอยู่นั่นเอง บังเอิญว่าหลวงพ่อแสงท่านนั่งทำสมาธิอยู่ในศาลาที่อยู่ใกล้ๆกับเชิงตะกอนทำพิธี แดงจึงเดินเข้ามากราบนมัสการหลวงพ่อแสง เพราะหวังจะขอคำปรึกษาชี้แนะจากท่าน แต่ในขณะที่แดงกำลังจะเอ่ยปากพูดกับหลวงพ่อแสงนั้น อยู่ๆหลวงพ่อแสงท่านก็พูดขึ้นมาว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ล้วนเกิดจากกรรม เวรนั้น ย่อมระงับได้โดยการไม่จองเวรนะโยม คำพูดของหลวงพ่อแสงทำให้แดงรู้สึกประหลาดใจ ว่าอยู่ดีๆทำไมท่านถึงได้พูดออกมาเช่นนั้น ซึ่งแท้จริงแล้ว หลวงพ่อแสงท่านไม่ได้พูดกับแดง แต่ท่านพูดกับผีตาเล็กที่นั่งอยู่ข้างหลัง เพื่อให้แกปล่อยวางความคับแค้นในใจลงเสีย แล้วหลวงพ่อแสงท่านก็หยิบตะกรุดให้แดงไปหนึ่งดอก พร้อมกำชับกับแดงว่า ให้พกตะกรุดดอกนี้ไว้กับตัวอย่าให้ห่าง และพอกลับไปคืนนี้ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม ก็ให้แดงจงตั้งสติให้มั่น ระลึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัย เรื่องเลวร้ายก็จะผ่านพ้นไปได้ ในครั้งหนึ่ง หม่องนั้นเคยร่ำเรียนวิชาไสยดำมาจากหมอผี ด้วยความแค้นและไฟโทสะที่มันสุมแน่นอยู่ในใจ เขาจึงใช้อวิชชาชั้นต่ำนี้เป็นเครื่องมือ ทำคุณไสยใส่ตะเล็ก จนแกถึงแก่ความตาย แต่นั่นมันก็ยังไม่ทำให้หม่องสาแก่ใจ ซึ่งเขาได้ปั้นหุ่นของแดงที่ทำมาจากดินเจ็ดป่าช้า แล้วลงอาคมคุณไสยแทงสะกดด้วยมนต์ดำ โดยหวังให้แดงตายตกตามตาเล็กพ่อของเขาไปอีกคน พลังอาคมสายดำอันชั่วช้าที่เปี่ยมไปด้วยแรงอาฆาตแค้น ได้ปกคลุมรัดแน่นไปทั่วทั้งร่าง สร้างความเจ็บปวดอย่างรุนแรงให้กับแดง เปรียบได้ดังกับอสรพิษ ที่กำลังลัดเหยื่อให้หมดทางสู้ แต่ด้วยอานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์แห่งตะกรุดของหลวงพ่อแสง ที่เป็นเสมือนเกาะกำบัง คอยปกป้องแดงจากมนต์ดำอันชั่วช้า และได้สะท้อนอวิชชานั้น ย้อนกลับไปหายังผู้ที่กระทำ พลังคุณไสยที่ถูกสะท้อนกลับมาจากตะกรุด มีอานุภาพรุนแรงกว่าเดิมหลายเท่านัก จนทำให้หม่องนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัส โลหิตหลั่งไหลออกจากทวารทั้งเก้า มีสภาพไม่ต่างกับตาเล็ก ตอนที่แกใกล้จะสิ้นใจ ซึ่งในขณะนั้น หลวงพ่อแสงท่านก็เห็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นได้จากฌานสมาธิ และด้วยฌานสมาบัติอันแก่กล้าของหลวงพ่อ เพียงแค่ท่านกำหนดจิต วงแสงรัศมีแห่งอภิญญาก็บังเกิด แค่เพียงชั่วอึดใจเท่านั้น ลำแสงแห่งอภิญญา ก็นำหลวงพ่อท่านมาปรากฏกายอยู่เบื้องหน้าหม่อง ที่กำลังนอนหายใจรวยริน กำลังจิตของท่านรู้แน่ชัดแล้วว่า นี่คือวาระสุดท้ายของหม่อง ท่านจึงบอกให้หม่องตั้งจิตให้เป็นสมาธิ และกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เพื่อรับฟังธรรมเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่หม่องจะต้องไปชดใช้กรรม ในสิ่งที่ตนเองนั้นได้เคยกระทำเอาไว้ หลังจากค่ำคืนอันเลวร้ายผ่านพ้นไป แดงก็ได้มากราบนมัสการหลวงพ่อแสงอีกครั้ง หลวงพ่อท่านจึงเล่าให้แดงฟังว่า หม่องกับตาเล็กนั้น เคยเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันมาแต่ชาติปางก่อน จึงเป็นเหตุให้ทั้งสองคน ต้องมาเข่นฆ่ากันไม่รู้จักจบจากสิ้น ซึ่งกงล้อแห่งกรรมนี้ จะจบลงได้ก็ต่อเมื่อทั้งสอง ต่างฝ่ายต่างอโหสิกรรมต่อกันและกันเท่านั้น แดงจึงตัดสินใจเข้าสู่ใต้ร่มกาสาวพัสตร์ นำธงชัยแห่งพระอรหันต์ห่มคลุมกาย โดยหวังให้อานิสงส์ส่งถึงตะเล็กผู้เป็นพ่อ และมองผู้ที่เป็นศัตรูคู่อาฆาต เพื่อให้ทั้งสองอโหสิกรรม เลิกแล้วต่อกัน และอย่าได้จองเวรจองกรรมซึ่งกันและกันอีกต่อไป ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเรื่องคุณไสยแค้นสั่งตาย ทางทีมงานเรื่องหลอน สามดี ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เรื่องหลอน สามดี ทั้งใน Facebook และ YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณ และสวัสดีครับ